กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องพ่อผมข่อยอีกแล้วในเกมฟรีฟายขอขอบคุณคน donate ก่อน มีคน donate มาเปล่าเนี่ย ขอบคุณน้องนนทพัฒน์ donate มา20 บาทขอบคุณหลายๆปรบมือ thank you thank you ありがとうございますนะจ๊ะ ขอบคุณหลายๆนะจ๊ะ20 บาทก็เป็นเงินนะจ๊ะ ขอบคุณหลายๆเด้อ ผู้ใดสนใจอยาก donate แล้วมีรายชื่ออยู่ในคลิปคือคอย เอ้ยคือจังน้องนนทพัฒน์กะ donate มาได้นะจ๊ะ สามารถ donate มาได้ในช่องทางที่ทิมเบอร์โทรไว้ข้างล่างใต้คลิปเด้อสุขสุขคนเด้อ ขอบคุณหลายๆที่ donate เข้ามาให้กันนะจ๊ะ จับจับ <laughs> ไปเอาอันนี้ก็มาแบบที่แรกว่าสิกดหนึ่งมาแล้วลืมข้าวตัว จังได๋ก็ซุ่มมาบุนี่ ซุ่มมาสี่เลย ทีมสี่เลยสิเป็นแนวใด ข่อยยังเปิดไมค์เว้าเขาบ่ได้อยู่ ก็โอเค ถือว่า ไม่เป็นไร บ่เป็นหยัง เขาเข้าใจ เฮ้ย จับสามว่ะ อ๋อ เกิดหยังขึ้น ยิงหยังอะ ใจเย็นๆนะเพื่อน กูคนนั้นพร้อมเด้อเพื่อนเกาะบ่ทันมีเลย มีคนบ่นั่นน่ะบ่แม่นโอ้ย ตาข่อยเบิด ตาฝืด เอ้ยบ่แม่นตาฝาด ถูกแล้ว ตาฝาด ตาขม ตาฝาด ตาเฟียน โอ้ย เล่นปืนหยังดีวะข่อยแหม เอามันสองอันนี่ละไป เห็นสองบังเนี่ยนะ เอามันตะกระสุน AMG ไปโหลด เอากระเป๋าเต็มเด้โอ้ยเหรียญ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  ทำไมไม่เก็บอัตโนมัติให้ค่อยวะ เดี๋ยวไปซื้อของก่อน ไปซื้อของไปซื้อของ ซื้อหยังดีวะ ข่อยมีหยังแน่นี่กระเป๋าสองโอเค งั้นซื้อเกราะแล้วก็ของแต่งมันละกัน อ้าวเดี๋ยวเดียวบัดนี้ โอ้ยบ่เป็นหยัง ไอ้สวบ่ทันมี โอ้ยอยากเก็บอันนั้นแต่ว่า ข้าวเดียวละ32ตัวเลยพี่น้องเอ้ยข้าวเดียวขอท่านพ่อผู้ใดอยู่เนี่ย ท่านนี้จากนี้ข้าจะฟาร์มท่านเหลียวอยู่นี่ หาของมาท่านพ่ออยู่ หาอีกก็ไหนสวมาท่านมีอยู่ เก็บเปิดกล้องอันนี้กันนะ มีผู้ใดมาลอยดักกับนะ อย่าลอยดักใครนะบ่แม่นกระเทยอย่ามาลอยดักกันนะ นั่นอะไรข้างหน้า อ๋อ เชเดอร์เหรียญมาอีก600แก้ว มีไอ้สวว่างั้น จะเป็นโจรในสวนะ เอาแม่ข่อยขึ้นมาผู้เดียว เป็นเสียวๆอยู่เด้อนี่14รับบ่ได้ดอกแล้วก็แนวซ่อมก็โอ้ยอัพกว่าไปก่อนละกันนะ ณจุดนี้เราก็มีเกาะสี่หมวกสามเรียบร้อยแล้วณจุดนี้ เรามียาสี่กล่องและก็กระเป๋าสองยังไม่กระเป๋าสามเลยตัวนี้ไหม VS ของแต่งสองอันแล้วเราต้องหาร้านค้าให้ได้อุ้ยทองกองโกโจเลยทองกองอกยกโอ้โห1,100เบ็ดไปเรียบร้อย1,100ทองกูต้องเอินร้างในสู1,100อันละกัน <laughs> แต่สบว่าท่านมีวีแววว่าสิได้ บ่มีวีแววว่าสิได้สบไอ้ยะ อุนเตะเอา อะไร เล่นบ่ได้เอามาวางไว้ทำไม อันสมมตินั่นมันสิอยู่ยังหันกระดกกระดอกกระเดือกกระดัด โอ้ยสุกมาในเปียงนึงน้อยวงบีบดากสุเด้ เอาเถอะ นี่จากหันในเปียงมันสิได้ขาบ่ได้28ตัวแล้วพี่น้องเหลือ28ตัวแล้วโอ้ยข่อยฟ้าไปใส่ อุ้ยกระทะ อยากถือกระทะ แล้วมันเป็นหยังล่ะอยากถือกระทะไหม หาร้านขายกันนะร้านขายเสียเนี่ย โอ้ยมีแต่อยู่น้ำมูหม่องเดียวเลย ซื้อก็ซื้อ กลับไปก็กลับ ไม่ยังบ่นี่ โอ้ยเหรียญอีกแล้ว1,500ไปแล้วเรียบร้อยแล้วจ้ะโอ้โหเกินไปมั้ย เกินปุยมวย นี่ยังเนี่ยที่ทั้งของ ถ่ายปืนกับแม็ก เค ขอไปซื้อของแบบนึงนะจ๊ะ ไม่ซื้อไม่ได้แล้วแหละเวลาเจอคนเนี่ยมันไม่พร้อมเราต้องมี VS กองแดง3ชิ้นแล้วก็เราต้องมีกระเป๋าสามเพื่อจะมาเก็บยา and sword นะจ๊ะเราต้องเตรียมพร้อมเพื่อใส่เพื่อนนะจ๊ะน่าจะไหนลายมาทองมองนี้แล้วเพื่อนจริงอะไรจ๊ะอย่าฟ้าวนะจ๊ะยังไม่พร้อมจ๊ะไม่พร้อมสักทีเฮ้ยกูบอกภาษา หัวท้อ นั่นหัวแท้ มูที่มีอย่างอีกเลยละละไหม ไหนมีเบอร์สามไหมเอามันนี่เอามันนี่เอามันนี่ไอ้สวะเอามาหนึ่งอัน เอาไอ้สวะเดียวบ่พอดอกเอามาอีกเหลือ300ก็ยังดี ไม่ใช่ละมูเอา ได้6อันหมดเดียวอันโอ้โห แก้วโอ้ยโอ้ยเลโซเลโซเลโซน ไหน อัพสิ มันต้องจังสี่นะมา มันต้องจังสี่ ยายใส่อย่างนี้ หลอกล่อละตัวข่อยน้ำมุเจ้า เว้ย มีไผยิงกัน สูมันอยู่ไสนี่เตอยู่หันนั่นเตสูคือบ่เจาะ เอาแม่ม ตายแล้วเด้อหมู ออกไปกูสิแตกวะนี่ ว้าวเลโซนมาเลโซนมา
ศพเรามีเหรียญอยู่400
เออเจ๊เจ๊เออมึงคือยิงกูได้กูก็ไม่เห็นมึงโอ้ยโอ้ในนั้นนี่เอง ไปเรียนมา มูกูติ เดี๋ยวนะมันอยู่ละนั้นอยู่นั้น มึงยิงดีแต่มึงยิงดีแต่มึงยิงดีเตติดผิดไปที่หลับคำ มันตั้งพุ่นเตผู้ใดขันตั้งไอ้สวอตั้งไว้หัน อ๋อมันตายแล้ว ตายแล้ว โอเค อันบักยูหินน่ะตายแล้ว แต่บักทั้งเฮียนน่ะท่านแตก อ้อมมันนี่ต้องอ้อมมันนี่ เพราะท่านมีผู้ใดชุบเจ้าแต่ เพื่อน ไหวอะเปล่าอยู่ไหนอะมันอยู่ไหนอะ ซีโตได้เพื่อนแลนตั้มเลยเด้ อ้อมให้ได้อ้อมให้ได้ มันอยู่ใส่สูสูมันอยู่ใส่มันอยู่ทางหันเต คือบ่เห็นหัวมันโผล่ เรียนนี่สิตายปะนี่ นี่สว่ากูเรียนมาและนอกแทนมึงเด้อ ตายไปเพื่อน เดี๋ยวสอมเกาะก่อน หลายเหลือเกินนะสอมเกาะ เอานี่เส้นนี้ดอก เอาตายไปโอ้ตายแล้วเดี๋ยวโอ้กระสุนเพียบเลย เออซาร่า มันดีจริงๆ โอ้ข่อยก็ส่งโดดสูงแท้เออบ่เป็นยังเสยกูมาเงินแท้ ไปไปไปรู้สึกยาเบิดว่ะแล้วสามกล้องขอรัว แล้วมันชุบกันนะนะอยู่ทางหน้าน่ะนะ สร้างห้องเถอะ เฮ้ยจ่ามาแล้ววงนะจ้าเพื่อนจ๋า เอานำกันอีกแล้ว ตายยังตายยังยังไม่ตายยังไม่ตายกูกับคาใส่แต่กระแม็ก มันไม่แตก เพี้ยน ร้านขายอยู่หัน ซอยอะไรอยู่ หรือเปล่า หรือเปล่า ซอยได้หรือเปล่า เดี๋ยวเด้อ ชุบหมูก่อน เอาตายสองคนหมดดิ โอ้กูแตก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  โอ้กูแตกกูแตก โอ้เขาปั๊มยาปั๊มยาปั๊มยา แห้งผลแห้งผลแห้งผล โอ้บังแห้งผล เลือดขึ้นเลือดขึ้นเร็วๆเพื่อนเลือดขึ้นเร็วๆเลือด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 ยาวโอ้ย มันจะใส่ ส่งเก่งแต่บักนะ ลงมือกูเถอะบัดยำแตกเถอะ หลังก็มีเอาบ่ล้มวะ ปื๊ดมึงเจอลูกกระระเบิดกู อันนี้ต้องตาย เอา น่าตายเดี๋ยวห้านี่ไหม น่าแตกกันเลย ยาเบิดแล้วนะ ตายกูตายตายกูตาย ยากูจะหมดแล้วนะ ตายกูตาย วงอยู่บกไกล กูแตก กูตาย กูตาย กูตายแล้วเนี่ย แม่งเพื่อนมึงก็มี แต่ เลือด สวยนะเพื่อน มึงก็เขาวงก่อนเนาะมึงยังยิงเขา ตายหมอกบ่ละจูนั่นกูตายยังบ่ตายกูตายหมอก เอาเหลือตัวหนึ่งตัวนี้ เพื่อนมึงมียาป่ะเพื่อน ทีมข่อยเก็บสุเนียวยกเว้นยา เอาก็ยังสั่นเอาก็ยังสั่นเออบ่ตายกับบ้าแล้วอุ้ย ที่ไหนนี่ ที่ไหนนี่ เครือหาคน มึงก็ดูมึงก็ดู ปื๊ดบวกหลายปานนั้น บ่ได้จักตัว700กว่า damage ข่อยก็งงแต่มันก็บ่ตายจักคน กูมางึดแท้น้อ แหงเรียนแล้วแรงปึกไปนะ กูเรียนใจ โอ้ เอาเป็นว่า ขอบคุณที่รับชมรับเบิ่งแล้วก็ขอบคุณคนที่ donate นำเด้อขอบคุณหลายๆเลย Thank you ありがとうございます Thank you สักกันปั๊บ เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันบ๊ายบายรักนะจุ๊บๆ